การที่จะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ตอนนี้เราต้องใช้คำว่าคู่สมรส มันจะใช้สามีภรรยาไม่ได้ กฎหมายมันเปลี่ยนมันสมรสเท่าเทียม คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปฟ้องคนอื่น ในเรื่องฟ้องชู้เนี่ย คู่สมรสนั้นน่ะต้องจดทะเบียนแล้วก่อน ไม่ได้จดทะเบียนแล้วจะเอาสิทธิ์อ้างว่าตัวเองเป็นคู่สมรสเนี่ย กฎหมายเขาไม่ให้นะครับ จดทะเบียนให้ถูกต้องสิทธิ์จะตามมาครับ ถ้าหากว่าไปเรียกร้องเฉยๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่มีความเสี่ยง แต่ถ้ามีการข่มขู่ หรือบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปเปิดเผยความลับ เอาภาพก็ดี เอาคลิปก็ดี เอาเรื่องก็ดี ไปแฉเนี่ย เข้าลักษณะรีดเอาทรัพย์ได้นะ ผิดอาญานะครับ โทษไม่เบานะครับ อย่านะครับ คนยุคปัจจุบันเนี่ยจำนวนไม่น้อยที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ จะมีอยู่สองรูปแบบในการจัดการ อันที่หนึ่งทรัพย์สินที่มันมีทะเบียนระบุชื่อได้ คุยกันให้รู้เรื่องให้ชัดเจน จะใส่ชื่อใครใส่ชื่อร่วม ใส่ชื่อเธอใส่ชื่อฉัน แบ่งกันอย่างไรเอาให้เคลียร์ อันที่สองสามารถทำเป็นสัญญาก็ได้ ทำเป็นบันทึกข้อตกลงอะไรก็ได้ ทำเป็นหลักฐานกันขึ้นมา หรือถ้าหากว่าอยู่กันมา ไม่มีหลักฐานไม่ได้สนใจเลยจะเป็นชื่อใคร บันทึกไม่ได้ทำสัญญาไม่มี สุดท้ายเนี่ยกฎหมายก็ยังให้ความคุ้มครองว่าทรัพย์สินที่มันทำมาหาได้ร่วมกันลักษณะเหมือนกับเป็นเจ้าของรวมในทรัพย์สินนั้นๆ กรณีเหล่านี้สิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือพยายามเก็บร่องรอยหลักฐานเอาไว้ ถึงเวลาที่มันต้องมามาดีแคลร์กัน แต่ว่าเวลาหลักฐานมันชัดเจนเนี่ยมันก็แบ่งแยกทรัพย์สินได้ง่ายกว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเกิดก็คือเมื่อความสัมพันธ์มันยุติลง แต่ข้อขัดแย้งมันยังอยู่ ไม่ต้องไปเจอกันบนศาลไม่สนุกเลยครับ